เย็นนี้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stolas Channel ของเรานะครับ แล้วผมบุ๊กนะครับผมก็อยู่ในเกม PUBG Mobile เช่นเคยนะครับ แล้วคลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะเดินเกมกับเลือกพื้นที่เล่นได้ค่อนข้างดีนะครับ ดวงมันเข้าได้แหละ ก็ยังไงก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะก็ขอบคุณมากนะครับ พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย Let's go ครับ เรากักไปหมดแล้ว
สวย
เอาเพื่อนเราโดนสองตีว่ะ ยูสคูยูสคูไอ้ไปลง
มากับเฮาตีหนึ่งมากับเฮาสามตัว
ไอ้ ไปลงซ่าเลยไอ้ไปลงซ่าไอ้บด
โอเค ไอ้กักนะ
แมนแมนแมน มันเอง16พอดี ก็ยังจะลงมาเนาะ
ได้ปะ ได้กันได้อะห้ามเพื่อไอ้ตายคนแรกอะ <laughs> ถ้าเปลี่ยนตายก่อนก็คือจบแล้วอะ
เจ็บลงอ่ะ
มันนอกสักตัวเลยกะ
นอกไปตัว หาอากาศเลย
สวยน้อง สวยไอ้น้อง สวยเลยครับไอ้น้อง เออ เพื่อนก็โหดตัวละ
เดี๋ยว หมด
สวย วู้ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา เพื่อนกูก็จะตายแล้วไม่ธรรมดา
เออ ตายไป ตายไป
ไปครับผมพร้อมไปช่วยเพื่อนแล้วครับผม
ผมก็พร้อมแล้วเหมือนกันครับ พร้อมเอาของไปแจก
เบาเบา เฮ้ยเพื่อนเราก็หัวตรงเรื่องนะ มันลงตรงนี้สองที่เลยไม่ใช่วะ
จะได้ไปเลยครับบุ๊ก
เอามานี่แล้วเพื่อนเราที่ตายแล้วน่ะ
เชียร์ เฮ้ย เหมือนมันเอารถออกเลยว่ะ
ใช่ใช่ใช่มันในเมืองหมดละ
ผมทำก็ได้
<coughs> เฮ้ยยังมีพอดีเสียงแล้ว
มีอยู่ไหมเพื่อน มีอยู่ไหม
มี บนตึกละ เอ้าคนเสียงเปื่อนปะ
เฮ้ยนะเอาชัวร์นะ
เฮ้ยบอบ
เออมันเข้าไป บนนะบนเนาะสวย
อจันแหละ
สวย อีกาบอกขนาดอ่ะ เออ
อีกาเหมาะขนาดฮ่าฮ่าฮ่า
ไปเหรอ อ๋อ
ตึกไหนนี่ตึกไหนนี่
ตึกหลังอ่ะตึกไงเลยหลังตึกเนี่ยหลังตึกเนี่ย โอ้โหเนี่ยตึกเนี่ยเออตึกนี้เลย มันนอนสเปรย์อย่างนี้มันไม่ได้พ่อหนุ่ม สวย
ไปไปไปขึ้น
โบราณเขาเหรอ
โอ้มันดอกบนปุ่น
โอ้ยมันอันนี้ตัวหลังนี่บุ๊ก ตัวหลังยิงนะนอนไหนสักตีอ่ะ
ใช่
อ๋อไอหันละก้อนหิน
รออยู่
โอ้เมาเป็นอย่างนี้ดึงแบบไปบ่ะ
สวย อันแสดงว่าโซบนตายเลยนี่
แม่น <laughs> หากันลืมป่ะเนาะหากันลืม
<laughs> มีรถมามีรถมามีรถมา
สวยสวยตัวเดียวกะ
สอง มาคนที่สองตกรถตาย
โอ้คุณยิงหมดเลยอ่ะขอหน่อยครับขอหน่อยครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
โอ้ของดีของดีเอ็งโฟว่ะ เอ็งโฟว่ะ โอ้โหฟูจัดตัวรัดมาเอาศพนี้ดิ ไอ้น้อง แม็กเทปเหลือเอา
เอาดีครับ
เออ แล้วหามาเก็บสกายอย่างนี้โอ้ หานี่ ปวดหัวเงา อุ้ยอุ้ย อุ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งรอดรอดอีกอะ
เอ้ากูยิงเพื่อนนะเนี่ย
โดนเลยนอกมันชาติแน่
พอบอตันอยู่ <coughs>
ไม่มีเงินครับคุณ ไม่ครับตอนอยู่โรงเรียนมันก็ต้องเป็นแบบอีกบุคลิกนึง โดนหัวเลยนะบ้า มันมาแล้วกันน้อง
ใช่ ขึ้นตึกขึ้นตึกไงขึ้นตึก ก็ขึ้นตึกนะ
น็อกหนึ่ง
มันมาสามเจอกันนะ
แม่น
อ้อมขวามาตัวไอ้
นอกสองนอกสองนอก
อ้อมขวามาตัวอ้อมขวามาตัวได้ยินเสียงอยู่อะ
ไอ้ปั๊มยาบุกเล่นหน่อย เปิดอยู่บุกเปิดอยู่
ตัวไก่นอกตัวไก่นอก ไหนนอกตรงไหนนอกตรงไหนนอกตรงไหน
ตัวเดียวบุก เนี่ยนอกหน้าไอ้นี่เลย
เปิดขึ้นเปิดขึ้นตึกเปิดลงหลังตึกได้เปิดลงหลังตึก
หมดเอาหมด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 เอาก็มาดิครับก็มาดิครับ
สวยสวย
โอ้ ไม่ธรรมดาตีเนี้ย
ดำมา แล้วเพื่อนหาเฮียเบอร์หมดแล้วเฮียเบอร์เพื่อนหาตายหมดเออ
เฮ้ยบุกตรงนี้มันมีแหมาบุกมันจะไปชาติกันตรงนี้ ข้างนอกนะวิ่งไปชาติน่ะ นอกวะ โดนไปนัดเดียวบ้านนอกอะ
เยอะจัดเยอะจัด
เยอะจัดเยอะจัดมันชาร์จกันอยู่มันกำลังจะลนไปลายนี่
นั่นแบบเมื่อกี้มีคนมันรักคอวงไง
โอ้ อย่าให้มันหลุดเข้ามาไอ้น้อง
อ๋อมันใช่จมูกทำไมอ่ะ
น้อยน้อยน้อยออกมาน่ะ
โดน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 
ตัวหลังเจ็บแล้ว ไม่ <laughs> มาโดนปะ มันก็ไม่เจ็บ
อัลละอัลละมันเอาเอดับยิงปืนวะ
ไปสองนัดมันนอกวะ
เอดับนะเอดับนะ
มันออกบุกมันออก <coughs> รถขาวรถขาวรถขาวออก
หัวแตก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 
ได้ครับเดี๋ยวไอ้จัดเองน้อง เขาอ้อมเนินว่ะ
ไปพูดแล้วไปหลังพูดแล้ว
เออ
Watch out!
ไปเตอร์พี่ตรงนี้เลยมาได้แล้ว
เปลืองกระสุน
เปิดไปซ้ายนะไอ้คิดว่าไง
ครับได้
บอกไปขวา ไปซ้ายไปเล่นเนี่ย มูดนะว่าดีก็น่าจะดีอยู่
เออ ดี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  ไปด้วยกันขอแค่รถอย่าพังก็พอครับ <laughs> ถ้าเล่นคอมไม่ต้องมีรถอ่ะ
มีคนอยู่บนบ้านก็วะ
มาแน่มี งัดกันอยู่งัดกันอยู่
มีคนดาวมีคนดาวชั้นสองชั้นสองเนาะ
เอาละ
เปิดระเบิดไปไหน
บนชั้นสามมีตัวหนึ่ง มีไหมล่ะ ทำไมครูผอมจังครับ ก็กินข้าวน้อย
หัวแตกไปดิ
เออ วันนี้อยู่ไหนปะ มันต้องมีคนกระโดดลงบ้านกะ
กดดันกดดัน
มันอยู่ตังสนามอ่ะ
เอ้าไอ้นั่นโดนปาระเบิดคืนแล้ว
คนละตีน่ะอยู่ในขณะ โอ้บักกระสุนหานักมาให้หลากนี่กะหัวเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อยหมดตีครับไอ้น้อง
น่าจะ C2 ไอ้ เพราะว่าเท้าเนี่ยควรออกแล้ว เดี๋ยวรถเท้าออกมาได้อะ
เราเปิดจุดแล้วเราต้องออกแล้วครับคุณผู้ชม อยู่เรียนกินเอากินเอา
ใช่
เป็นปั๊มบอ มันจะหวานเนาะ
น่าจะสวยอยู่นะ ถ้ามันครบตีอ่ะ <laughs> ถ้ามันมีตีอื่นก็ แล้วไป
เอ้ยระเบียงหน่อยเนาะ
แตก
สวย ศักดิ์ศรีเกิน
โอ้โหวงเราครับผมวงเราครับ
กี่ตัววะเขาครบตี้เหรอ
เปิ้นเห็นประมาณ3อ่ะบนบ้านอ่ะ
บุกไอหันเรานี่ตัวหนึ่ง แนบแนบกะโอ้โหผมก็โดนไม่ใช่เหรอวะสโมกมาแล้วครับไอ้น้อง
จะ2อ่ะ
ผมรอนะผมรอเขาออกครับ
หัวแตกแล้วหัวแตกแล้วตัวหมวก3
ตั้งไอวอลกันครับ <laughs> มันไม่มีครับไอวอลเฮ้ยมาแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้วอีกเนาะ เฮ้ยผมกะเกินว่ะ ชั้น2ไง
มาแล้วมาแล้ว
แตก
แล้ว
สวยชั้น2ชั้น2
สวยปล่อยมันปล่อยมันไม่ต้องออกมาอยู่ดี
โดนแล้วโดนแล้ว โดดมาขวาโดดมาขวา
อ้าวอ้าวกระโดดไปทางนั้นเหรอ แน่ใจไอ้น้องปล่อยมันขึ้นมาผมมีเนินเล่น อ๋อเอารถว่ะ
จนดิจนดิปั๊มยา
เฮ้ยมันชุบเปื่อนน่ะบุ๊ก
จนดิจนดิ เฮ้ยมันอยู่นอกวงจังมัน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 
โอเคโอเคโอเคได้
ลืมดู อ้าวอันก็แสดงว่า2-2อะ
2-2ดิ
สบายดีครับอย่างนี้สบาย
<laughs> โอ้จากผมจะได้คิวผมไม่ได้คิวเลยเนี่ย มันต้องออกอยู่ดีอะครับ เออมาดิ AW แล้วไงอะครับ ออกตายนะ สุดท้ายตัวสุดท้ายว่าไงครับ รักเพื่อนรักเพื่อนก็ตายวงไป
เฮ้ย
มันตายวงหมดกะ
โอ้โหกูไม่ได้คิว
มันตายวงหมดเลย
ฮ่าฮ่าเฮียเบอร์หมดฮะบ่ได้คิวแต่ไก่มาอยู่ครับสวยสวยสวย เฮ้ยไม่ย่ำไม่ยิงว่ะคนนี้ไม่ย่ำไม่ยิงนะเบอร์4อ่ะ งามป่านนางฟ้าเทพธิดาและสวรรค์
Oh my God.